เวลาคนขับรถผ่านไปผ่านมาหลายเส้นทางเนี่ยเริ่มที่จะได้ใช้รถไฟฟ้าหลังจากที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันอดทนต่อสู้นะคะภาวะรถติดต่างๆนะคะบล็อกนั่นบล็อกนี่อ่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเองที่ดำเนินนโยบายในเรื่องของระบบรางอย่างต่อเนื่องอย่างแถวบ้านดิฉันนะก็คือสายสีส้มเนี่ยเริ่มละใกล้ใกล้จะได้ใช้แล้วนะกลับมาเห็นสภาพไม่ชินตาเลยเพราะว่าถนนเริ่มโล่งเขาเริ่มเอา barrier อะไรออกแล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เขาก่อสร้างอะไรเขาลื้อๆออกแล้วเราก็จะเห็นสถานีตอนนี้เขากำลังทำสถานีอยู่นะคะอันนั้นสีส้มว่ากันไปเดี๋ยวอีกสักพักคงได้ใช้ส่วนสายสีชมพูค่ะนะคะโมโนเรลสายสีชมพูแครายมีนบุรีถนนติวานนท์แจ้งวัฒนะรามอินทราเตรียมเปิดให้ทดลองนั่งฟรีเดือนธันวาคมนี้นะคะโอ้โหช่วงนี้พอดีเลยช่วงแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะโดยรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีเป็นเส้นทางสายรองที่มีแนวเส้นทางไปตามถนนติวานนท์ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยแหละค่ะที่ติดแบบสาหัสสากันแล้วเวลาฝนตกมาเนาะช่วงแบบศูนย์ราชการเนี่ยอันเนี้ยจะเข้าไปช่วยได้แล้วก็ยาวไปจนถึงถนนรามอินทราค่ะเพื่อรองรับการเดินทางไปศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีด้วยโดยโครงการมีระยะทางรวมประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรจำนวน สามสิบ สถานีมีจุดเริ่มต้นที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรีอ่าบริเวณระหว่างถนนรามคำแหงซอยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองและคลองสองต้นนุ่นซึ่งบรรจบกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีมันก็จะต่อกันเลยนะคะต่อไปก็ไม่ต้องใช้รถกันละนะคะใช้รถไฟฟ้าแทนนะคะสะดวกสบายแล้วก็รถไม่ติดด้วยนะคะ